เป็นไงเมื่อคืนเป็นไงบ้างแอน
หนูอะคะ
อืมชอบไหม
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
เพราะ
ดูเกินอะการตอบคำถามหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรอ
แต่แต่อารมณ์บนเวทียังรู้สึกไม่เต็มที่ แต่กลับรู้สึกว่าสบาย
อืม
กลับรู้สึกว่าสนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเรามีคนอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะซิม
ชอบตลก ขำบ้าๆบอๆแล้วก็แบบ ถ้าไม่พูดถึงเรื่องร้องพวกเรื่องอะไรนะคะแบบ
ถ้าไม่พูดถึงเรื่องความผิดพลาด
เออถ้าไม่
เอางี้ดีกว่า
สบาย
มันมากเลยอ่ะ
เออ
ชอบสนุกตลก
ได้ได้ปลดปล่อยได้เล่น
ใช่ ใช่
แต่บางคนอื่นเขาไม่ได้มีความรู้สึกอย่างเราไง มีใครสนุกอย่างเขาบ้างไหมในขณะการแสดงแม็กใช่ไหม
สนุกครับ
เออ
รู้สึกรู้สึกสบายขึ้นเยอะเลยครับ
ครับพิธี
ถ้าพูดถึงแบบถ้าไม่หลุดท่อนร้องอะไรเงี้ย
อืม
ก็สนุกแล้ว คือทีพอใจกว่าครั้งก่อนๆคือทีไม่ตื่นเต้นเลย ทุกทีจะตื่นเต้นจนสติแบบสตังค์ไม่อยู่ แต่ครั้งนี้รู้ทีรู้เมื่อวานรู้ตัวว่าทำอะไรอยู่
ยังมีสตังค์อยู่
มีสติรู้ตัวว่าทำอะไรอยู่ รู้ตัวว่ากำลังร้องอะไรอยู่
เออ
ก็เลยแบบไม่ค่อยเพี้ยน ไม่ค่อยเร่งเท่าไหร่
อืม
ชอบตรงนี้ แล้วก็รู้ว่ายังใส่ได้อีกถ้าแบบท่าตรงท่าเต้นอารมณ์อารมณ์เนี่ยถ้าใส่สุดๆมันจะน่าดูกว่านี้เยอะ
อืมนะครับอ่ะนุกนิกว่าไง โชว์เมื่อคืน
ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่สนุก
ไม่แล้วดูแล้วพอใจไหมภูมิใจในสิ่งที่เรา
นิดเดียวเท่านั้นเองก็
ก็มันไม่ได้ซ้อมด้วยกันนะ
ก็มันไม่ได้
ก็ต้องอย่างนี้แหละ
ก็เออเฉยๆแล้ว
ใช่ป่ะ
ต่อไปอันต่อไปหนูก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วหนูก็เออพี่ไม่เป็นไรงั้นคราวหน้าเอาใหม่ละกันถ้าเราได้คู่กันอีกอะนะ
อืม
คงไม่คงไม่เป็นไรแล้ว
และครูรักก็มีรางวัลพิธีกรยอดเยี่ยม ศิลปินยอดเยี่ยม รางวัลนี้เนี่ยไม่เคยได้ยินกันใช่ไหมล่ะคะ ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ครูใหญ่เขาคิดขึ้นมาเองเนี่ยแหละค่ะ และรางวัลที่ได้รับก็คือรูปถ่ายฝีมือของครูรักนั่นเอง และวันนี้นะคะเราจะไปติดตามเรื่องราวของเกมลับสมองประลองปัญญากัน เดี๋ยวลองทายสิคะว่าน้องคนไหนเนี่ยเขาจะ smart ที่สุด โครงการ Wisdom กิจกรรมให้ความรู้แบบไม่ลับกับเกมสนุก นักล่าฝันได้มารวมตัวกัน โดยมีคุณเปิ้ลจากโครงการ Wisdom Condominium มาทำกิจกรรมในวันนี้นะคะ เริ่มต้นกันด้วยการชม Visit เอ็ม คิว ดี ซี Center ของนักล่าฝันมาให้ชมกันค่ะ
น้องๆเนี่ยเป็น พี่เปลี่ยนทรงพี่ก็เปลี่ยนนะ
เป็นญาติกับพี่โจ้วงบอส
เดี๋ยวมีให้ดูว่าใครเป็นโปรไฟล์อะไรบ้าง
เซนซิ่งจำได้
แจซอนเป็น ไอ เอส นะครับ นุกนิกเป็น เอส ดี ของทีเป็น เอส ไอ นะครับ ซานิเนี่ยชัดมาก ดี ไอ แม็กเป็น ซี ไอ นะครับ นุกนิกก็เหมือนซานิ
เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาอธิบายกันอีกที
ใช่ครับผม
ดี ไอ เอส ซี แปลว่าอะไร
มันเป็นของเราคอนโดสวย ห้องน้ำก็สวยคนหนูชอบห้องน้ำ
วีห้าครับสุดยอด อยากได้อะ เดี๋ยวใครได้ครับเพื่อนมาอยู่ด้วยกันนะครับสิบสองคนเลยแชร์กัน
กิจกรรมในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการวอร์มสมองกันก่อน
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่ม กิจกรรม learning activity อันแรกกันเลยดีกว่า เคยเล่นเกมวัวกันไหมครับ
วัว
น้องๆเคยเล่นแน่นอนเกมวัว
เล่นไงครับ
โอ เอ็กซ์
อ๋อ
สอนนิดนึงสอนนิดนึงนะครับ
เกมข่าว
นะครับ อันนี้เกมนี้นะครับ ให้แทนเป็นตัว O นะครับ คืออะไรครับ Wisdom Condominium นะครับ อันนี้นะครับ ในขณะที่ เอ็ม คิว ดี ซี นะครับ Magnolia นะครับ Quality Development Corporation ที่จะแทนด้วย X
ถ้าใครเริ่มก่อน
เล่นลุงนิกก่อน
อย่ายิ่งฉุบครับ
พี่เคยเล่นแต่ทอยหิน
นุกนิกเริ่ม รอบแรก
เสมอเสมอรอบแรกเสมอกันนะครับ
ตอนนี้เป็นการต่อสู้ระหว่างหัวหน้าทีมนะครับ มันจะเล่น โอ เอ็กซ์ หรือว่ามันจะพัดกอล์ฟครับเนี่ยมันอ่านลายย่าด้วยนะครับ ช่วงนี้ขอเชิญท่านผู้ชมไปเข้าส้วมเข้าอะไรซะให้เรียบร้อย
เล่นตรงนี้ไปเนี่ยเราได้อะไรจากตรง
การคิดล่วงหน้าครับ
อ่า ถูกต้องการคิดล่วงหน้าเราเรียกว่า proactive thinking
เกมต่อไปก็จะให้ทุกคนได้แชร์เรื่องความผิดพลาดของการสื่อสารนะคะ เกมนี้เนี่ยจะต้องบอกสีของตัวหนังสือไม่ใช่อ่านจากตัวหนังสือนะคะไปดูกันซิว่าใครจะทำได้ดีจนต้องมีการชิงคู่ชนะเลิศกันเลย
จะเริ่มเมื่อกลับป้ายเสร็จนะครับถ้าพูดให้มากตามที่ชี้ใช่ไหมครับ
เขียวดำชมพู
ชิงชนะเลิศระหว่างที วี ห้า และซานิ วี หก
โย่
เฮ้ยคู่นี้อีกแล้วอ่ะ
ดีเขาดี
อันนี้เนี่ยพี่จะเปลี่ยนวิธีใหม่คือพี่จะชี้
เขียว แดง
ดำเงินแดง ชมพูแดงน้ำตาลดำน้ำตาลเขียวดำชมพู
ม่วง
หมดเวลา
โอ้เก่งว่ะพี่เก่ง
ผมลืมนับคำ เอาใหม่เอาใหม่
ได้ได้ได้
ซ้อม
โอเค
ดำ ชมพู น้ำตาล แดง แดง เขียว ม่วง
มีน้ำขึ้นมาหกคำนะครับเดี๋ยวมีชนะอยู่ดีนะครับตบมือให้ซานี้หน่อยหนึ่งนะครับ
นี่เป็นแชมป์อีกแล้ว
ส่วนเกมต่อไปจะเป็นเกมที่ต้องใช้ไหวพริบกันหน่อยค่ะ
โจทย์เกมนี้ง่ายๆน้องได้แต่ละคนนะครับน้องจะได้แก้วสามใบกระดาษหนึ่งใบโจทย์ก็คือน้องจะต้องเอากระดาษอันนี้ลองแก้วใบหนึ่งเดี๋ยวแก้วต้องเติมน้ำด้วยนะครับลองคิดดูนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมัน
โหนี่เกินขึ้นมาหน่อยครับครู
อ่าแม็กเริ่มประมวลผลแล้วตอนนี้
ว่าไงครับนุกนิกเด็กลิง มีมีอะไรสำเร็จอย่างเขาบ้างยัง
ยังค่ะ
สู้ต่อไปคิดเปลี่ยนวิธีลองดู กำลังหาวิธีอยู่ พับยังไงให้มันแข็งที่สุดเอาละครับทีชีวิตจะลองประกอบร่างนะครับ
อ่าอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมฮะ
เกมต่อไปจะเป็นการแสดงฝีมือการทำม็อกเทล เครื่องดื่มไร้แอลกอฮอล์แล้วก็มา present ให้เป็นสไตล์ของตัวเอง โดยห้ามบอกเลยนะว่า แก้วนี้เป็นของใคร
เส้นสามเส้นนะครับ ให้แบ่งส่วนเค้ก ได้มากที่สุด เราต้องเหมือนว่าเราเราอย่าไปตีกรอบความคิดของเรานะครับ
ไม่เดือนนอนกองกัน
พยายามมองให้หลาย ๆ มุมหลาย ๆ แง่มุมนะครับ มันก็เปรียบเสมือนกับวิสตอมที่บอกว่าห้องไม่ได้มีแค่จำกัดแค่สี่เหลี่ยม
เกมที่พี่เปิ้ลนำมาเล่นในวันนี้นั้นมีหลายเกมมาก ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่พวกเขาจะนำมาพัฒนาชีวิตได้ ในเรื่องของการใช้ชีวิตในบ้าน True เอ เอฟ และในการใช้ชีวิตจริงของพวกเขาต่อไป รายการก็ต้องขอขอบคุณพี่เปิ้ลและขอบคุณ Wisdom ด้วยนะคะ
เรียนให้ทราบนิดนึงว่า พรุ่งนี้นะครับเวลาสองทุ่ม นะครับจะมีการแจกโจทย์ ให้กับนักล่าฝัน โจทย์เพลงจะเป็นอะไร
Big Surprise ธีมใหม่ประจำสัปดาห์ แล้วช่วงเวลาของการแจกโจทย์ประจำสัปดาห์ก็มาถึง ครูใหญ่เรียกรวมนักล่าฝันทั้ง หก คนที่ห้อง Voice และบอกโจทย์ในสัปดาห์ที่พวกเขาจะต้องร้องในสัปดาห์นี้
มาแล้วครับโจทย์เพลงมาแล้วครับ
ก็ได้แต่หวัง
จะได้เวลาแล้วขอเชิญทุกคน
ว่ามี
เตรียมพร้อมแล้วไปรวมตัวกันที่ห้อง Voice นะบัดนี้ สัปดาห์นี้ ถูกต้อง เราจะเปลี่ยนตรงกันข้ามจาก Battle มาร่วมกันสร้างงานนั้นให้ดีที่สุด เออเป็น Featuring เราจะเปิดโอกาสให้เด็กได้มีโอกาสเลือก คู่ของตัวเองที่จะขึ้นไปร้องเพลง ช้อยที่หนึ่ง คือการเลือก ในระหว่างหกคนกันเอง option ที่สอง คุณมีสิทธิ์เลือก featuring กับใครก็ได้ที่อยู่ในห้องนี้ option ที่สาม คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือก featuring กับใครก็ได้กับศิลปินข้างนอก รวมไปถึงรุ่นพี่ เอ เอฟ หนึ่งถึงห้า เอาละครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณไม้จดนะครับอ่าคนแรก วี สาม เพลงที่หนึ่ง สมมุติว่าเป็นเพลงเร็วจะเลือก featuring กับใครครับตอบ
พี่ทีค่ะ
พิธีนะครับกุญแจซอนพิธี วี ห้า ครับ
พี่ออฟได้ไหมครับ
พี่ออฟปองศักดิ์ โอเคครับออฟปองศักดิ์นั่นคือคนที่ทีอยากต้องการที่จะ featuring ด้วย ซานิครับเพลงเร็วครับ featuring กับ
นึกไม่ออกว่ะ
นึกไม่ออกเอาเพลงช้าก่อนก็ได้ครับ
โอ้ หนูนึกไม่ออกจริงๆค่ะ
นึกไม่ออกโอเคละไว้ก่อนข้ามไป วี แปด ครับ เพลงเร็วครับ ติ๊กตอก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  โอเคข้ามไปก่อนครับอ่าไป วี เก้า ครับนุกนิกเพลงเร็วครับ เพลงไวอ่ะของแก